بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับพี่น้องผู้มีศรัทธาตลอดจนแฟนเพจ151เราคือญะมาอะห์คนสองโลกทุกท่านเลยนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับขอชุกรต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับพี่น้องครับวันนี้ผมเปลี่ยนลุคนะครับวันนี้มาแบบใส่โต๊ะใส่หมวกบางวันก็มาแบบมลายูบางวันก็มาแบบสากลก็แล้วแต่นะคว้าตัวไหนได้ก็ใส่กันนะครับพี่น้องครับวันนี้ตรงกับวันที่16นะครับวันนี้มาตรงกับวันที่16เดือนรอบีอุลอาวัล ไม่ใช่ครับ16พฤศจิกายนถ้าในปฏิทินอิสลามรอบีอุลซานีตรงกับวันที่10สำหรับตอนก็เป็นตอนที่571วันนี้ไล่เลียงเลยนะครับช่วงนี้พี่น้องจะเห็นได้ผมไล่เลียงปฏิทินเลยแล้วก็ไล่เลียงตอน นี้น่าสนใจพี่น้องคำสารภาพของชัยฏอน คำสารภาพของชัยฏอนพี่น้องฟังนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะฮะแล้วจะทำให้เรานั้นรอดพ้นพี่น้องครับครั้งหนึ่งท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมระหว่างที่ท่านเดินท่านก็เห็นชัยฏอน นะครับท่านเห็นชัยฏอนเห็นยินซึ่งเป็นชัยฏอนแล้วผอมโซเลย นะครับผอมโซเลยแล้วก็ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยถามทำไมเจ้าจึงมีสภาพเช่นนี้ ชัยฏอนนั้นได้ตอบเลยโอ้รอซูลฉันไม่มีหนทางใดเลยที่จะทำให้อุมมะห์ของท่าน ตกอยู่ในอะไรตกอยู่ในการควบคุมของฉัน นะครับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าและอุมมะห์ของฉันมันเกี่ยวพันอะไรกับเจ้าเจ้าจึงจะต้องหลอกลวงพวกเขานะครับชัยฏอนคนนั้นบอกว่า ฉันจะทำหน้าที่ตามที่นายของฉันได้บอกคือเจ้าคือท่านอิบลิสนะมันยกย่องเลยนะอิบลิสมีหน้าที่อะไรก็คือหลอกลวงลูกหลานของอดัมทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างซ้ายข้างขวาแต่ไม่ได้พูดถึงข้างบน นะครับแต่ณวันนี้ชัยฏอนนี้ก็เลยบอกกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมณวันนี้นะอุมมะห์ของท่านส่วนใหญ่เนี่ยมีอยู่6อย่าง6อย่างที่เขาทำเนี่ยทำให้ฉันไม่สามารถล่อลวงนะครับเพราะเขาจะได้รับเนียมัตบารักัตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาไว้ครับพี่น้องมาดูเลย6อย่างนั้นมีอะไรบ้างที่ทำให้เรานั้นรอดพ้นจากการล่อลวงของชัยฏอนอย่างแรกเลยคือเมื่อเขาเจอกันเขาให้สลามกัน เห็นไหมครับนี่ชัยฏอนมันกลัวมากเลยเวลามุสลิมเจอกันให้สลามอะลัยกุม ชัยฏอนทำอะไรไม่ได้เลยครับ นะฮะนั่นหมายถึงเจอมุสลิมด้วยกันทั้งที่รู้จักและไม่รู้จักแต่ถ้าเราให้กับเฉพาะคนที่รู้จักคนที่ไม่รู้จักเราไม่ให้ทั้งที่รู้เขาเป็นมุสลิมนั่นแหละครับพี่น้องชัยฏอนแทรกซึมได้อย่างที่สองนะครับนอกจากนั้นแล้วการจับมือยาบัก สลามอะลัยกุมจับมือแสดงความเป็นมิตรแสดงความรักความแสดงความ ปรองดองรักกันมันยิ่งทำให้ชัยฏอนนั้นแทรกซึมเข้ามาไม่ได้เลยบางคนให้สลามกันแล้วเมินกันไปไอ้อย่างนี้ชัยฏอนยังเอาแต่พอจับมือปุ๊บนั่นแสดงถึงความรักความผูกพันชัยฏอนปวดร้าวเลยครับพี่น้องนั่นคืออย่างที่สองมาดูอย่างที่สามพวกเขาจะกล่าวคำว่าอินชาอัลลอฮ์ นะครับเวลาเขาจะทำอะไรก็ตามทีพรุ่งนี้เจอกันนะอินชาอัลลอฮ์ครับ นะครับเราจะไปช่วยสังคมพวกเราไปกันเลยมาอินชาอัลลอฮ์พอเขากล่าวคำนี้ขึ้นมาชัยฏอนทำอะไรไม่ได้เลยเพราะจะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะฮะเป็นพระประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วทุกคนก็จะฝากความรู้สึกนะครับตะวักกันไว้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้ชัยฏอนมารร้ายนั้นนะครับไม่สามารถที่จะแทรกซึมเข้าไปได้นั่นอย่างที่3นะครับจาก6อย่างเอามาดูอย่างที่4พวกเขาจะอิสติฟาร์ นะครับทุกครั้งที่เขากลับมาถึงบ้านทุกครั้งที่เขาละหมาดเสร็จนะครับเขาจะขออภัยยาอัลลอฮ์ได้ทรงโปรดอภัยให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิดในความผิดในความบกพร่องในการดำเนินชีวิตในวันนี้ทุกวันเป็นอย่างนั้นทุกหลังละหมาดเป็นอย่างนั้น พอเขาขออภัยต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ก็จะให้อภัยกับเขา จึงทำให้เจ้าชัยฏอนมารร้ายนั้นที่เคยล่อลวงระหว่างเวลาระหว่างอะไรนะครับเขามาขออภัยโทษไม่ได้เขาสำนึกในความผิดไม่ได้หลงละเลงไปกับความผิดนะครับนี่อย่างที่4มาดูอย่างที่5พวกน้องพี่น้องพวกเขาจะศอลาวาตและให้สลามแก่ท่านแก่ท่านคือใครแก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเขาจะศอลาวาตเพราะอะไรเพราะอัลลอฮ์ก็ศอลาวาตนะฮะมาลาอิกัตก็ศอลาวาตดังนั้นนะครับดังนั้นเขาก็จะร่วมศอลาวาตด้วยหมายถึงอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับดังอายะห์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮ์และมาลาอิกะฮ์นั้นนะครับต่างศอลาวาตกับท่านนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาโอบรรดาผู้ศรัทธาขอให้เจ้านั้นจงสรรเสริญจงศอลาวาตท่านนบีอย่างจริงจังเถิดเพราะนั้นเมื่อเราศอลาวาตนบีแล้วอัลลอฮ์ก็จะศอลาวาตกับเราเมื่ออัลลอฮ์ศอลาวาตให้กับเราชัยฏอนก็เข้าถึงเราไม่ได้นะครับนี่อย่างที่5มาดูอย่างที่6พวกเขาจะกล่าวบิสมิลลาห์ ทุกภารกิจทุกกิจกรรมเขาจะทำด้วยพระนามของอัลลอฮ์เขาจะทานข้าวเขาก็บิสมิลลาห์เขาจะดื่มน้ำเขาก็บิสมิลลาห์เขาจะเปิดประตูเขาจะเข้าบ้านเขาจะทำอะไรก็ตามทีเขาจะบิสมิลลาห์เมื่อเขาบิสมิลลาห์เขาก็จะรำลึกถึงอัลลอฮ์เมื่อเขารำลึกถึงอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะคุ้มครองเขาเพราะฉะนั้น6อย่างนี้นะครับ6อย่างนี้จะทำให้นะชัยฏอนไม่สามารถแทรกซึมพอชัยฏอนแทรกซึมมาไม่ได้มันหิวโซและมันก็บอกกับท่านนบีฉันไม่สามารถที่จะทำร้ายอุมมะห์ของท่านได้เลยเพราะอุมมะห์ของท่านนั้นมี6อย่าง6ประการนี้พี่น้องครับถ้าเรายังไม่ทำในหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างใดทำให้ครบนะครับและถ้าเรารักเป็นห่วงพี่น้องของเราพี่น้องกดไลค์กดแชร์กันออกไปส่งไปให้คนที่เรารักส่งไปให้พี่น้องเราส่งไปให้เพื่อนฝูงเรานะครับเพื่อที่เขาจะได้ประพฤติปฏิบัตินะครับตามแบบอย่างนี้เพื่อให้รอดพ้นจากการล่อลวงของชัยฏอนวันนี้จากลาพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์